สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ นิวส์จาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปว่าด้วยเรื่องสุขภาพการเงินการงาน แล้วก็การเรียนของชาวราศีสิงห์ค่ะ กับสถานการณ์ทั่วๆไปในเดือนมิถุนายน 2564 วันเดือนปีเกิดของเราเป็นแบบของไทยนะคะ สามารถเช็คได้ที่ใต้คลิปค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลย อันไหนที่เรารู้สึกว่าตรงกับเรามากกว่าก็ยึดเป็นตัวหลักส่วนอีกคลิปนึงนะคะ ก็เป็นตัวเสริม การดูดวงของเรานะคะ เป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ดังนั้นรายละเอียดของแต่ละบุคคลย่อมมีความแตกต่างกันออกไป อันนี้จะเป็นแบบภาพรวมแนวโน้มที่น่าจะเกิดขึ้น ขอให้เข้าใจตรงกันนะคะ เอาล่ะ มาดูสถานการณ์ก่อนว่าเดือนนี้มีเรื่องอะไรน่าตื่นเต้น หรือว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราโดยฉับพลันนะคะ ขอดูไพ่เรโนมองขึ้นมาก่อน ไพ่แส้นะคะ ไพ่ไรเดอร์ แล้วก็ไพ่ทางเลือก ทำไมมันสถานการณ์เดือนนี้อย่างที่บอกว่า ถ้าใครไปดูด้วยความรักเราจะเห็นว่าเดือนนี้มีเรื่องที่ต้องให้ตัดสินใจนะคะ ก็ยังตามมา เดือนนี้เรียกว่าเป็นเดือนแห่งทางแยก เป็นทางเลือก คุณจะต้อง มันมีความไม่แน่นอนอะไรบางอย่างกับข่าวสารที่กำลังมุ่งหน้ามา ช่วงประมาณกลางเดือนนะคะ อาจจะเร็วกว่านั้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวบางอย่าง ให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจไม่มั่นคงในเรื่องอาชีพการงานหรือสุขภาพของคุณ หรือบางคนกำลังกังวลเรื่องสุขภาพ อาจจะมีข่าวบางอย่าง ที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะคะ อันนี้เป็นทุกเรื่องนะ เดี๋ยวเรามาเจาะกันว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่ แล้วก็เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องเลือกและตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง คิดดีๆนะคะ จะมีเหตุผลมาจากตัวเองเป็นหลักสุขภาพการเงินการงาน แล้วก็ข่าวสารที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ เอาละมาเจาะดีกว่าว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไร เดี๋ยวขอวางไว้ข้างๆตัวนี้จะได้ประกอบกัน อย่างนี้เนาะ คุณอาจจะไม่เห็น อ่ะ เอาล่ะ มาดูคนที่ทำงานประจำกันก่อนค่ะ สถานการณ์ของท่านที่ทำงานประจำในเดือนนี้ Six of Swords อ่าฮะ Two of Cups โอเค Ace of Pentacles จังหวะโอเค เดือนนี้นะคะ ถ้าว่าในเรื่องการงานของชาวราศีตุลเราถือว่าช่วงต้นเดือนมันอาจจะฝืดๆหน่อย อืดๆหน่อย เหตุการณ์ที่เรากำลังรอในเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องเลื่อน ช่วงสัปดาห์แรกเป็นช่วงที่วุ่นวาย เป็นเหนื่อยๆ เป็นเครียดๆตึงๆ ทุกอย่างมันไปช้าหมดเลย มีอุปสรรคนะคะ แต่ว่าถ้าผ่านช่วง 5-6 วันแรกไปได้ หลังวันที่ 6 เป็นต้นไปจะเริ่มเข้าสู่สถานการณ์ที่แฮปปี้แล้วก็โอเคนะคะ Two of Cups และ Ace of Pentacles บอกว่าถ้าเป็นในเรื่องคนทั่วไปในเรื่องการงานเนี่ยคุณจะได้ทำงานในสิ่งที่อยากทำและพึงพอใจแถมผลตอบแทนของมัน เรียกว่าถ้าจะเอาชื่อเสียงหรือว่าด้านเงินทองเดือนนี้ งานตัวนี้ตอบโจทย์ของคุณมากๆนะคะ สถานการณ์ไม่ยากขอให้ผ่านช่วงสัปดาห์แรกไปให้ได้ก่อน แล้วก็สถานการณ์ของคนในที่ทำงานเดือนนี้ เราว่าคุณอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลืออะไรบางอย่างจากที่เห็น justice นะคะ เดือนนี้ทำอะไรทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนใจดีไปช่วยสถานการณ์ไปช่วยกอบกู้อะไรเงี้ย เหมือนเราไปช่วยสถานการณ์บริษัทต่างๆ นานา ทำดีย่อมมีคนเห็นค่ะ justice เขาบอกแล้วว่าทำอะไรได้แบบนั้น ถ้าคุณปฏิเสธเมินเฉย เขาก็เห็นเหมือนกันว่าคุณทำว่าคุณเฉยไป แต่ถ้าเกิดคุณเข้าไปช่วยเข้าไปประคองเข้าไปให้คำแนะนำเนี่ยจากเท่าที่เห็นเท่าที่ดู คุณก็จะมีโอกาสเขาเรียกว่าทุกคนเห็นฟ้ามีตาคุณจะได้สิ่งตอบแทนที่ดีนะคะ เดือนนี้เราว่าสถานการณ์ของคุณถ้า หลังสัปดาห์แรกไปทุกอย่างค่อนข้าง complete ค่อนข้างฉลุยเลย ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องการงาน จะมีคนเข้ามาแก้ไขช่วยเหลือ หรือคุณอาจจะไปช่วยเหลือเขานะคะ ได้ผลตอบแทนได้ผลลัพธ์สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยจะมาถึงช้าบ้างนะคะช้าบ้างแต่ว่าได้แน่นอนอันนี้คาดหวังได้เลยนะคะและช่วงต้นแล้วก็เดือนนี้เดี๋ยวนะ Two of Cups มีโอกาส Six of Swords มีเรื่องราวยานพาหนะ ให้เจอให้ระวังอุปสรรคเกี่ยวกับการเดินทางในที่ทำงานช่วงต้นเดือนด้วย อันนี้ก็เตือนไว้ก่อน แต่ว่าเดือนนี้ถ้าเป็นเรื่องการงานเราถือว่าดี สบายใจ ทะเลาะกันก็จะเหมือนเขาจะเห็นคุณค่าของเราอะใครที่เคยทะเลาะกันบอกเป็นปากเสียงเขาจะรู้ว่าที่ทะเลาะกันไปอะมันเป็นประโยชน์อะไรบางอย่างแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาขอบคุณคุณ ทีนี้มาดูคนที่เป็นเจ้าของกิจการมีกิจการส่วนตัวนะคะ อะไรก็ตามที่คุณทำและเป็นนายตัวเอง เดือนนี้คุณได้ไพ่ Queen of Swords โอ้ Chariot Oh my God The Tower อู้ ค่อนข้างหนัก สิ่งที่เราเห็นอันดับแรกเลย ถ้าใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการขนส่งยวดยานพาหนะเดือนนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาค่อนข้างมีปัญหาค่ะ เกิดอุปสรรคติดขัด Chariot กับ The Tower หรือบางคนจะต้องทำอะไรแบบเร่งด่วนได้ออเดอร์เร่งด่วนทำเดี๋ยวนั้น ซึ่งเราไม่มีของจะเกิดปัญหาตรงนี้จะโดนเร่งงาน1นะคะ 2 สิ่งที่เรากำลังทำในการเดินทางขนส่งอันนี้ให้ระวังมีปัญหานะคะ Tower ขึ้นมากับ Chariot การพังทลาย Chariot คือการเดินทางหรือว่าเป็นรถหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคุณได้ Queen of Swords และ Chariot อย่างน้อย 2 ตัวนี้ เขาเรียกว่าเป็นไพ่อัศวิน มีดาบในมืออาจต้องให้คนเข้ามาช่วยเหลือ แต่ว่าคุณจะต่อสู้ไปได้หนัก เดือนนี้ถามว่าประคองตัวเองหนักไหมหนัก บางคนอยากจะเลิกกิจการ บางคนโดนแบบทำทุกอย่างกำลังดี แต่ว่าโดนไล่ที่อะไรเงี้ย โดนให้ขยับขยายหรือโดนให้หยุด โดนสั่งหยุดอะไรเงี้ย ก็มีเป็นอุปสรรคนะคะ แต่มันเป็นอุปสรรคในช่วงของเดือนนี้เท่านั้น อุปสรรคหนักๆเลยช่วงปลายเดือน อันนี้ให้อาจจะมีข่าวอย่างที่บอกเนี่ยเห็นไหม ไพ่มันประกบขึ้นมา คุณจะได้ข่าวสารหรือมีการมาถึงของเรื่องของข้อมูลอะไรบางอย่างทำให้คุณต้องตัดสินใจเลือกไปต่อหรือว่าจะหยุด แต่เราดูท่าทางแล้วคงจะต้อง หยุดเพื่อหาทางเพื่อหาช้อยส์ที่ดีที่สุดที่จะประคองตัวเองนะคะ แต่ว่าถามว่ามีคนช่วยไหม มีคนช่วยประคองแล้วก็คุณมีของในมือไม่ได้พังเป็นศูนย์ เพียงแต่มันต้อง พอสต้องหยุดต้องเลิกอะไรเป็นบางช่วงเป็นบางจังหวะ ช่วงประมาณปลายเดือน ช่วงต้นเดือนกับช่วงกลางเดือน ถ้าอะไรทำได้ขอให้ทำแล้วก็จะเดินทางไปไหนขอให้ตรวจสอบการขนส่งให้ดีที่สุด ตรวจสอบการเดินทางตรวจสอบยวดยานพาหนะนะคะ เป็นห่วงจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ขอขยับขอเปิดเพิ่ม Five of Cups เขาเรียกว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะเข้าเนื้อค่อนข้างเยอะนะ ต้องดูแลตัวเองตอนนี้คุณรู้แล้ว คุณรู้ว่าสถานการณ์มันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น หาทางป้องกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ทีนี้มาดูสำหรับท่านที่กำลังหางานอยู่ Wheel of Fortune กับ Judgment มีโอกาสได้งานค่ะ ใครที่รอคอยอะไรมาบางอย่างวน คือบางงานเนี่ยโดนเลื่อนมาแล้วเลื่อนมาเลื่อนแล้วเลื่อนอีก หรือว่านัดสัมภาษณ์ไม่ได้สักที หรือยื่นแล้วยื่นอีกเขาก็ไม่รับคราวนี้นะคะ Wheel of Fortune มาเจอกับ Judgment ไพ่บอกว่ามีโอกาสที่จะได้รับถูกโดนตัดสินแล้วไพ่ประกบค่อนข้างสวยขอเพิ่มเติม และมี Knight of Wands มีโอกาสได้ขึ้นไปเริ่มทำอะไรบางอย่าง เดือนนี้มีโอกาสได้งานสิ่งที่รอคอยอยู่จะประสบความสำเร็จนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของเราเป็นเดือนที่เราโอกาสมันมาถึงดังนั้นคุณต้องพยายามพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นนะคะเนี่ยไพ่ Knight of Wands ถ้าออกไปเจอหรือออกไปตัดสินใจต้องตัดสินใจต้องออกไปเจอต้องออกไปพบผู้คนก็ทำซะ เพราะเดือนนี้ถ้าลงมือทำจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ มาดูนักเรียนนักศึกษากันบ้าง เพิ่งจะเปิดเทอมเนาะ บางคนเปิดแล้วบางคนยังไม่เปิด High Priestess Ten of Pentacles ค่อนข้าง Two of Swords เดือนนี้เราเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์สุขสบายใจในการไปเรียน แต่ว่าเราเห็นก็อึดอัดอะเป็นแบบมันไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไร แต่ตอนนี้ค่อนข้าง happy จะบอกว่ายังไง จะบอกว่าคุณยังไม่ค่อยมีไอเดียกับเรื่องการเรียนสักเท่าไหร่ High Priestess มั่นใจในตัวเองว่าเก่งคนนี้เป็นคนเก่ง High Priestess เขาเรียกว่ามีของนะคะ มีองค์ความรู้ในตัวเรียนอะไรก็ไวถ้าอยากเรียน แต่ Ten of Pentacles เนี่ยยังอยู่กับครอบครัวยังอยู่ที่บ้านเหมือนบางคนก็ยังไม่ได้เดินทางไปหรือว่า ไปก็ยังเหมือนแบบยังติดกับการอยู่บ้านยังไม่ค่อยเต็มที่กับการเรียนสักเท่าไหร่ Ten of Swords เหมือนกำลังปรับตัวนะคะ หา balance เดือนนี้มันเริ่มได้ค่อนข้างดีนะ เพียงแต่ตัวเองอาจจะยังงงๆมึนๆกับอะไรใหม่ๆ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ยังเป็นแบบ ยังได้บรรยากาศของการปิดเทอม แต่ไปเรียนก็โอเคนะ ใช้ได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาเริ่มเรียนไปแล้ว เรียนเข้าใจรู้ แต่ว่า Ten of Pentacles ยังอยากกลับไปอยู่บ้าน ยังอยากนอนดูทีวี ยังอยากจะชิลๆอยู่กับที่บ้าน แต่ว่าไม่มีปัญหาไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ขอแค่ Two of Swords เปิดรับข้อมูล เปิดรับติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ดีๆ สิ่งที่อาจารย์สอนหรือสิ่งที่สถาบันเขาให้ข้อมูลมานะคะ เดี๋ยวก็จะจัดการทุกอย่างไปได้ เดือนนี้ถ้าตั้งใจเรียนคุณจะเข้าใจทุกอย่างทุกเรื่องทุกเนื้อหา แต่บางคนนะคะ Ten of Pentacles เนี่ยมันหมายถึงเรื่องทุน เรื่อง เกี่ยวกับการเงินการทองบางคนอาจจะได้รางวัลอะไรบางอย่าง บางคนได้ทุนเรียนต่อหรือบางคนได้รางวัลจากครอบครัวที่สอบได้อย่างเงี้ยมีนะคะ ได้ตามที่ตัวเองต้องการ มาดูเรื่องการเงินกันบ้าง อยากให้มาจับเองจังเลยเนี่ย โอเค การเงินนะคะ คุณได้ Ace of Wands Four of Wands Hangman ถามเรื่องงานตอบเงินถามเงินตอบงาน Ace of Wands กับ Four of Wands เราถือว่ารายได้อะไรก็ตามที่คุณควรจะได้ คุณก็ยังคงจะได้นะตอนนั้นนะคะ ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าพอมัน Hangman ขึ้นมา มันมีรายจ่ายที่มากกว่ารายรับเกิดขึ้น หรือว่าคุณจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อคงสถานภาพการงานและการเงินของคุณให้เหมือนเดิม แต่คุณต้องลงทุนหรือยอมจ่ายอะไรเพิ่มขึ้น ยอมจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะได้รับทุกอย่างเท่าเดิม เอางี้ดูเริ่มต้น Ace of Wands กับ Four of Wands เนี่ย งานเงินดีด้วยนะ เป็นรายได้ที่เรียกว่าสม่ำเสมอนะคะ ได้สิ่งที่ต้องการ สิ่งที่คาดหวังทุกอย่างจะได้ลงทุนลงไปได้ จะขายของจะทำอะไรเดือนนี้ได้แน่ๆ แต่ว่า Hangman ขึ้นมา มันมีเรื่องที่คุณจะต้องแลกเพื่อได้สิ่งนี้ อาจจะต้องแลกด้วยสุขภาพของตัวเอง ยอมหลังขดหลังแข็ง เพราะว่าลูกน้องไม่มีแล้ว ไม่มีเงินจ้างลูกน้อง อยากได้เงินเท่าเดิมก็ต้องทำเอง หรือบางคนขายสินค้ายอมลดราคาเพื่อให้มันประคองอยู่ได้ หรือว่ายอมจ่ายค่าขนส่งเพื่อจะได้รักษาฐานลูกค้าอะไรเงี้ยนะ ก็จะเกิดขึ้น ปัญหาการเงินเดือดร้อนไหม ไพ่บอกว่าเอาจริงๆอะ ถ้าถามว่าเดือดร้อนไหม ไม่ถึงขั้นเดือดร้อนแต่เข้าเนื้อนะคะ Eight of Cups กับ Nine of Wands แต่เป็นการรักษาอะไรบางอย่างคือแบบช่างมันเถอะยอมเสียยอมจ่ายเพื่อ มองอนาคตเพื่อที่จะได้ก้าวต่อไปในขณะที่ Nine of Wands เนี่ยก็เนี่ยเห็นไหมมองการไกลช่างมันเถอะตรงเนี้ยเรามองข้างหน้าตรงนี้มันเสร็จแล้วตรงนี้มันจบแล้วเพราะว่าเราเห็นอนาคตที่จะเกิดขึ้นเราลงทุนเพื่อผลที่จะตามมาดังนั้นเดือนนี้เงินรายจ่ายรายรับที่ต้องการได้แน่ๆแต่รอมีค่าเสียหายนะคะมีอะไรที่ต้องจ่ายมากกว่าเดิมแล้วก็ให้ระวังสุขภาพตัวเองด้วยสุขภาพและยวดยานพาหนะเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินเกี่ยวกับ การลงทุนเรื่องการงานแล้วก็สุขภาพด้วยงั้นมาดูสุขภาพกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ระวังน้ำหนักขึ้นในช่วงต้นเดือนช่วงกลางเดือนนะคะ แล้วก็ไปเร่งออกกำลังกายเราเห็นว่าการเร่งออกกำลังกาย Two of Pentacles ช่วงกลางช่วงปลายเดือน เดือนนี้ให้ระวังหวัดจามไออากาศมันหนาวจากภาพนะคะ Page of Pentacles แต่งตัว เนี่ยอยู่ๆก็หนาวสั่นทั้งที่อากาศมันร้อนระวังแต่ไม่มีฝนไม่โดนฝนแต่มีหิมะเปียกๆชอบไปอยู่ในที่อินเย็นก็ระวังนะคะ ป้องกันตัวเองดีๆเพราะว่าเราเห็นถึงระบบทางเดินหายใจไอจามน้ำมูกไหลมีความชื้นเกิดขึ้น Three of Cups นะคะอาจจะต้องมีการ กลับบ้านมากินยาหรือว่ากินอะไรอุ่นๆเดือนนี้จะช่วยได้บางคนเนี่ยก็เริ่มกลัวโควิดก็ไปซื้อพวกขิงข่าตะไคร้กระชายน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยมากินป้องกันเอาไว้อันนี้คือเราเห็นแล้วก็จะมีอาการจิตตกนิดหน่อยเวลาที่ ตัวเองมีน้ำมูกก็จะแบบจิตตกจิตตกแต่ว่าเท่าที่ดูร่างกายเราก็ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร Two of Pentacles พยายาม balance ร่างกายพยายามทำให้ตัวเองแข็งแรง เนี่ยเดือนนี้เราว่ามุ่งเน้นไปที่การกินแบบกินกันป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนักๆระวังน้ำหนักขึ้นจริงๆนะเนี่ยกินดีอยู่ดีประมาณหนึ่งใครที่โดยเฉพาะใครที่อยู่ที่บ้านแล้วมีแม่มีอยู่กับครอบครัวเนี่ยคุณจะโดนประคบประหงมและเสิร์ฟเต็มที่ตลอดเลยแต่ถ้าอยู่คนเดียวคุณก็ดูแลตัวเองคุณก็ประคบประหงมตัวเองด้วยอาหารนะคะแล้วเดี๋ยวมาออกกำลังกายทีหลังส่วนคนที่มีโรคประจำตัว ไม่ต้องห่วงค่ะจะดีขึ้นดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลย Queen of Wands แข็งแรงขึ้น Eight of Wands นะคะก็เรียกว่าก้าวกระโดดหมอยังตกใจว่าเฮ้ยหายได้แบบไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะถือว่าดีนะแข็งแรงอยู่ค่ะ อาหารเป็นยาอาหารเยียวยาทุกอย่างนะคะหมูกระทะจะเยียวยาทุกอย่างแล้วเดี๋ยวไปออกกำลังกายเอาช่วงปลายปลายเดือนมาดูดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร กรีดไม่สวยเลย Create เดือนนี้นะคะเป็นช่วง Creative เดือนนี้คุณจะได้โชว์ศักยภาพทุกอย่างที่มีคุณจะได้ช่วยเหลือไม่ใช่แค่ Create ของตัวเองนะ งานตัวเองเนี่ยก็เต็มที่แล้ว แล้วก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือ หรือไปช่วยเหลือเขานะคะ ในการทำสิ่งต่างๆ เห็นไหมเป็นการโชว์แล้วก็มีคนผู้คนรอคอยอยู่พอทำออกมาสวยมันดีอ่ะเดือนนี้จะได้โชว์ฝีมือแน่ๆนะคะ แล้วก็ Decide the outcome ก่อนที่จะทำอะไรตัดสินใจคิดดีๆ เพราะว่าถ้าคุณทำอะไรคุณจะได้สิ่งนั้นทันที ถ้าคุณบอกว่าอ่ะฉันลงมือลงแรง ฉันจะทำสิ่งนี้เลือกแล้ว ออกคือออกนะ ถ้าสมัครงานก็มีโอกาสที่จะได้ แต่ว่าบางคนบอกว่า งานนี้ยังไม่เจองานถูกใจแต่ทำไปก่อนไอ้ทำไปก่อนเนี่ยบางทีมันทำให้เราอยู่ยาวเลยก็มี ดังนั้นคิดดีๆ decide the outcome นะคะ และสุดท้าย turn back เราเห็นเรารู้สึกว่าจากไพ่ตรงนี้ มีบางคนที่ลังเลว่าจะเอายังไง ไพ่ทางเลือกมันขึ้นมาว่าคุณจะต้องตัดสินใจดีๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกผิดคุณจะเสียเวลาในการเดินกลับไป แต่อีกในหนึ่งก็คือบอกว่าถ้าเลือกไปแล้วได้ตัดสินใจแล้วลองทำไปแล้ว คุณยังเดินมาไม่ไกล ถ้ามันไม่ใช่จริงๆ ตัดสินใจแล้วว่าถ้าเดินไปต่อมันอาจจะเสียหายกับชีวิตได้ เดินกลับก็ได้นะ กลับไปเริ่มต้นใหม่ก็ได้ไม่เสียเวลาหรอกดีกว่า ไปต่อโดยที่เสียเงินเสียเวลาแล้วก็เสียสุขภาพจิตของตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัดสินใจไพ่ตัดสินใจทั้งสองใบ และลองคิดดีๆว่าอะไรที่เหมาะกับเราอยากทำจริงหรือเปล่าใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ถูกต้องมันคือสิ่งที่เราอยากทำไหม create หรือเปล่า creative นี่คือสิ่งที่ฉันอยากทำจริงหรือเปล่า เดือนนี้คิดดีๆค่ะ คุณจะต้องตัดสินใจทางเลือกอะไรบางอย่าง คุณจะไปต่อหรือคุณจะกลับหลัง อันไหนที่จะคุ้มค่าที่สุดอยู่ที่คุณค่ะ โอเค อย่าลืมไปดูเรื่องความรักนะคะ คลิปหน้าจะออกน่าจะลงมาพร้อมๆกันแล้วแหละ สามารถหาได้ใน playlist นะคะ เจอกันเดือนหน้า สวัสดีค่ะ